ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เรา ปฏิบัติ ธรรมะ ซึ่งก็ปฏิบัติธรรมะก็พูดถึงเรื่องของ ศีลธรรมสมาธิธรรม ปัญญาธรรม เรื่องของธรรมะ เรื่องของศีลธรรมความดี ในการดำรงชีวิต อยู่ในโลก อาจจะต้องมีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน การพูดจากันด้วย ความจริง คำพูดเป็นที่เชื่อถือได้ นั่นคำพูดนั้นก็เกิดประโยชน์ หรือวาจา วาจาที่อ่อนหวาน สงเคราะห์กันด้วย วัตถุ ก็มี อยู่ด้วยกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เจือจานกัน เป็นการเสียสละ เราละความเห็นแก่ตัว ในการอยู่ด้วยกันนี่ อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันบ้าง นานาจิตตัง นานาจิตตัง ความเห็นที่มันแตกต่างกันแต่ก็ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันสามัคคีกันปรองดองกัน เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะถ้าพูดถึงธรรมที่สูงๆกันไปนั่น สมาธิธรรมปัญญาธรรมนั้นก็เป็นของละเอียดขึ้นไปอีก ในเบื้องต้นเนี่ย ก็ตั้งอยู่ในความดีในเรื่องคุณธรรม การดำรงชีวิตในความผาสุก เมื่อเราปฏิบัติไป เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาว่าเรายินดีบ้างยินร้ายบ้าง สิ่งที่กั้นจิตเรา ไม่สงบ เช่นความ พยาบาทปองร้าย พยาบาทตัวเองก็ได้ เช่นเราตั้งใจทำความดีแล้วก็ทำไม่ได้ ก็พยาบาทตัวเองก็ไม่ถูกต้อง เรื่องฆ่าพยาบาทคนอื่นก็ไม่ถูกต้องอีก มันเป็นเครื่องกั้นสมาธิ ของเรา สมาธิไม่เกิด กามฉันทะความยินดีพอใจใน รูปร่างกายของเรารูปร่างกายของคนอื่น เห็นว่าสวยว่างาม อันนี้ก็สมาธิไม่เกิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องมาฝึกจิต อันนี้เรื่องของสมาธิธรรมก็ลึกซึ้งไปอีก งั้นในเรื่องของศีลธรรมความดีนี่เราต้องพร้อมก่อน ต่อไปเราถึงจะต้องมาฝึกจิต ให้ดีขึ้น อันพรหมวิหารสี่นี่ก็ เป็นธรรมที่สำคัญของนักปฏิบัติ ถ้าไม่มีพรหมวิหารสี่ สมาธิที่มีอยู่นั้นมันจะรักษาได้ยาก ต้องมีสมาธิ ถึงจะมีปัญญาสมาธิจะมีก็ต้องรักษา ด้วยคุณธรรมความดีก็คือพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นี่สำคัญ สมาธิจะไม่เสื่อม เช่นสมาธิเรามีแล้วเราเกิดความโมโหความโกรธขึ้นแต่มาขาดเมตตาสมาธิก็หมดไป อ่านเราถามว่าทางเมตตาความรัก ความรักนี้ต้องเข้าใจว่าความรัก เมตตาที่บริสุทธิ์นะ เมตตาที่เจือปนไปด้วย กามคุณอันนั้นไม่ถูกต้อง ก็เป็นนิวรณ์ กั้นสมาธิ ต้องเมตตาที่ไม่ปรารถนาสิ่งใด เป็นใจที่บริสุทธิ์นะ เป็นหลักของสมาธิ นั่นเราก็ต้อง ฝึก จิตของเราอย่างนี้เสมอ การฝึกสมาธิเนี่ยก็สำคัญสำคัญนะ ถ้าไม่มีสมาธิปัญญามันก็จะไม่เกิด เราก็รู้อยู่ละในโลกเนี่ยเกิดมาก็แก่เจ็บตาย พัดพรากจากของรักของชอบใจเรารู้หมดทุกอย่างแล้วแหละ แต่เมื่อถึงเวลาเราก็วางเราก็ วางไม่ได้ เพราะอะไรเพราะความหลงเรายังมีอยู่นะทุกคนนะ ก็ต้องมาฝึก จิตของเราให้มีสมาธิ เนื้อพิจารณามากๆแต่ว่าท่านให้เจริญให้มากทำให้มากเจริญให้มาก ภาวนาให้มากๆท่านจะ เข้าใจในธรรมะได้ ถึงจะแก้ทุกข์ภายในใจได้เมื่อชาตินี้นะก็โอกาสดีละ นี่เกิดมาได้พบกับคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ให้ตั้งใจภาวนากันทั้งทุกท่านนะ